กาญจนบุรีค่ะ เหตุการณ์นี้นี่เสียงปืนดังสนั่นยอดเขาเลย เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปไล่ล่าพวกแก๊งมอดไม้ พวกเข้ามาลักลอบตัดไม้ในป่าเนี่ยนะคะ และท้ายที่สุดคนร้ายหนีไปได้ เพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ดูภาพกันก่อนค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ ทั้งเสียงปืนและเสียง ห้อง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 เสียงหมาเห่าตลอดเลยนะคะ ไอ้เจ้าหมาเนี่ยแหละทำให้คนร้ายหนีไปได้ ภาพเหตุการณ์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปจับกลุ่มขบวนการลักลอบ ตัดไม้ทำไม้บนเขากลางป่าท้องที่บ้านทุ่งฉางอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเจอผู้ชาย3คนกำลังร่วมกันแปรรูปไม้อยู่เลยค่ะ ก็เลยส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุด แต่ชายทั้ง3คนเห็นเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะวิ่งหลบหนีแบบไม่คิดชีวิต เจ้าหน้าที่ตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะ เพื่อเป็นการขู่ ชายทั้ง3คนไม่สนใจวิ่งหนีต่อ แต่ทีนี้ เกือบแล้วเกือบจะจับตัวคนร้ายได้แล้ว หนีไปได้เพราะว่าไอ้เจ้าหมาเนี่ยแหละค่ะ หมาเนี่ยนะ มันมากับคนร้าย มันมากับผู้ชายทั้ง3คน แล้วมันวิ่งไล่กัดเจ้าหน้าที่ค่ะ ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ ต้องหนีหมาด้วย จะจับคนร้ายก็จะจับด้วย ก็หนีหมาด้วยหมาไล่กัดนะคะ ท้ายที่สุดก็หนีการจับกุมไปได้ จุดเกิดเหตุอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าวังใหญ่และป่าแม่น้ำน้อยค่ะ สืบเนื่องจากพลเมืองดีเขาแจ้งว่ามีการลักลอบทำไม้บนเขากลางป่าท้องที่บ้านทุ่งฉาง เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบเช็คพิกัดจนมั่นใจแล้วว่านี่แหละเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยนะคะ กบดานแล้วก็พยายามจะมาลักลอบทำไม้ในบริเวณนี้ สิ่งที่เจอเนี่ยเป็นพวกต้นไม้ขนาดเล็กสภาพใหม่ถูกดันล้มคาตอ มีเครื่องยนต์เครื่องสูบน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้เหมือนกับ ตั้งกันเป็นแก๊งเป็นขบวนการเลยค่ะ ว่าจะยึดพื้นที่นี้ทำไม้พอตัดเสร็จแล้วก็แปรรูปเรียบร้อยเลยเตรียมขนเลยค่ะ ยึดของกลางได้เป็นไม้ประดู่แปรรูป รถขนไม้เลื่อยยนต์นะคะ อาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน ก็ยึดของกลางเอาไว้ก่อนค่ะ มูลค่าที่ตรวจยึดได้น่าจะประมาณ 272,000 บาท ตอนนี้ประทับตาไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนย้ายของกลางทั้งหมดไปเก็บรักษาที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.7 เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะตามหาตัวคนกระทำผิดต่อไปค่ะ
ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับขบวนการขนแรงงานเถื่อนเข้าประเทศเนี่ยนะครับมีเห็นอย่างต่อเนื่องและมีการไล่ล่ากันล่าสุดนะครับมีภาพไล่ล่าเกิดขึ้นนะครับมีภาพนี้ให้ดูนะครับ
โดยมุ่ง
ก็ใจแท้ก็เป็นวันแบบวันนั้นไงเราอะที่เราเห็นไปประกบอะ
โดยมุ่งหน้า เข้า
แหกคนเลยเนี่ย
เขต พื้นที่สภ.
อยู่ศาลเนี่ย
ยา
กลับมา
ได้
มันกลับแบบบ้า
รับ
ไม่ได้ไปทางหลวงมาแล้ว พี่แปะที่หลังก็ใครคนหนึ่งนะพี่เพราะว่าหัวหน้าทีมเขาไม่โดดเขาไปสองคน อันนี้เดี๋ยวเราลงน่าจะเป็นวิธีธุรการประจำวัน ใส่ทั้งหมด
ไม่ได้ไง
โดนสองคน
ลงมายืนข้างหลัง
กว่าจะไปไล่จับได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเป็นภาพ กล้องหน้ารถของตำรวจทางหลวง จับภาพนาทีรถกระบะเนี่ยขนแรงงานต่างด้าวพยายามขับรถหลบหนีตำรวจมีบางช่วงบางตอนได้ขับย้อนศรและก็กลับรถในกลางถนนวิดที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับเนี่ยก่อนที่รถกระบะคันดังกล่าวจะขับมุ่งหน้าไปเส้นทางบ้านวังจานและก็ตำบลวังด้งนะแล้วก็จอดทิ้งอยู่ในป่าละเมาะข้างทางตำรวจไปรวบได้7คนฮะนี่นะครับเป็นแรงงานต่างด้าวเขาก็ไปตรวจสอบนะหาเอกสารต่างๆมาก็ไม่มีนี่นะครับและก็สุดท้ายคนขับรถกระบะที่นำแรงงานต่างด้าวมาเนี่ยหลบหนีไปได้แม่มันเก่งนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยจับผู้ต้องหาได้7คนเนื่องจากว่าไม่สามารถนำเอกสารมาแสดงได้นะครับทีนี้เขาก็ยึดรถของกลางไว้นำส่งโรงพักลาดย่าจัดการตามกฎหมายกันต่อไปและก็จะขยายผลต่อนะบอกว่าในขบวนการที่ว่านี้ไม่มีเฉพาะแต่คนขับเท่านั้นนะครับต้องมีขบวนการที่มากกว่านี้
อืม ค่ะ ไม่ใช่แค่แรงงานเถื่อนอย่างเดียวพี่แป๊ะ กระเทียมก็เถื่อน
กระเทียมเถื่อน
<laughs> ใช่ค่ะ กระเทียมก็เถื่อนเหมือนกันแล้วกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเขาสกัดจับเรือลักลอบขนกระเทียมเถื่อนได้ค่ะคนขับเรือเป็นคนลาวกระโดดลงน้ำหลบหนีนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชม เขาก็ต้องจับไปจนได้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขาทำกันเป็นกระบวนการที่ว่าใช้คำว่ากระเทียมเถื่อนเพราะว่าเป็นกระเทียมหนีภาษีค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสกัดจับกุมขบวนการที่ว่านี้ที่บ้านบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารไปเจอเรือเหล็กขนาดใหญ่ติดเครื่องยนต์หางยาวแล่นข้ามจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาฝั่งไทยเจ้าหน้าที่ก็ขับเรือไล่ตามนะคะ แล้วก็แสดงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ตรวจสอบในเรือเนี่ยพบกระเทียมเต็มลำเลยจำนวน274กระสอบน้ำหนักประมาณ 504,080 กิโลกรัมมูลค่า 500,000 บาทรวมมูลค่าของเรือ 200,000 บาทก็รวมๆแล้วเกือบล้านเลยค่ะเจ้าหน้าที่ยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ตรวจยึด มีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 20-30 คนนำเรือ2ลำเข้ามาปิดล้อมกดดันเจ้าหน้าที่ให้ปล่อยคนขับเรือชาวลาวแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมค่ะคนขับเรือก็เลยกระโดดลงน้ำหลบหนีไปกับความมืด นี่ก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่าคนขับเรือนี่ว่ายน้ำเก่งอยู่ด้วยนะ ต่อมาทางด้านนางเดือนศรีสว่างเป็นคนลาวเหมือนกันค่ะก็มาพร้อมกับผู้หญิงกับผู้ชายประมาณสัก 30-40 คนเห็นจะได้มาที่สภ.เมืองมุกดาหารแล้วก็แจ้งความกล่าวหากับเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยถีบสามีของเธอที่เป็นคนขับเรือลอบขนกระเทียมเนี่ยตกน้ำไปเอากลายเป็นว่าแบบนั้นนะคะ และล่าสุดที่ด่านศุลกากรจังหวัดมุกดาหารค่ะ ร่วมแถลงการจับกุมลักลอบขนกระเทียมเถื่อนเข้าไทย ส่วนประเด็นที่ว่าเมียของคนขับเรือไปแจ้งความกับตำรวจนี่เขากำลังสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยยึดของกลางมาไว้ก่อนนะ เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์และเขาก็ปฏิบัติงานอยู่เนี่ยเขายืนยันนะ ว่าคนขับเรือเนี่ยกระโดดลงน้ำหลบหนีไปเองไม่ได้มีใครถีบตกน้ำไปเลยแล้วถ้าเกิดว่า เมียของคนขับเรือเนี่ยมาแจ้งความแบบนี้เข้าข่ายแจ้งความเท็จนะ เดี๋ยวเขาคงจะต้องสืบสาวหาความหาข้อเท็จจริงกันต่อหาพยานหลักฐานกันต่อนะคะนี่เรื่องนี้อ่ะกระเทียมก็ยึดมาได้
ครับ
ส่วนอีกคนนึงก็พยายามจะหาหลักฐานบอกว่า ผัวโดนถีบลงน้ำ
ครับ